วันพุธที่ 7 ธันวาคมครับ confirm ออเดอร์ร้านตำมาเรียมจังหวัดจันทบุรีนะครับ ปูแสมสดไซส์เล็ก 30 กิโลครับ 2 ตะกร้านะครับอ่ะเติมลง กล่องได้เลยครับ สดสดช่ำๆครับ ดูครับ อ่ะ เติมน้ำแข็งครับเติมหมดเลย โอเค อีกนิดเดียวนิดเดียว พอ เอา ก็ตะกร้าที่2ครับอีก15กิโลครับ ชุดนี้เป็นออเดอร์ของร้านตำมาเรียมจังหวัดจันทบุรีนะครับไซส์เล็ก30กิโลครับนี่ครับ สดสดช่ำๆครับคัดคุณภาพทุกตัวก่อนจัดส่งให้กับลูกค้านะครับ ท่านใดสนใจต้องการสั่งซื้อปูแสมสดหรือว่าปูจืดนะครับซื้อไปกินซื้อไปใช้ซื้อไปขายนะครับแบบนี้นะ เต็มกล่อง30กิโลราคา